สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Container Showcase นะครับวันนี้ขอพามาชมตู้ประกอบใหม่นะครับเป็นห้องน้ำสำเร็จรูปแบ่งสองห้องชายหญิงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้โครงสร้างเหล็กชุบซิงค์นะครับ อ่าผมพามารีวิวรอบตู้ก่อนนะครับก็คือเป็นตู้ขนาดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบยาวสามเมตรแบ่งเป็นสองห้องนะครับเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับโครงสร้างเป็นเหล็กปลอดสนิมทั้งหมดนะครับ ผนังเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์อัดเข้าไปในผิวเหล็กนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับและเคลือบสีนะครับอีกทีนะครับฉนวนด้านในนี่เป็นโพลียูเทนโฟมโฟมเหลืองเหมือนตู้เย็นนะครับทั้งผนังและหลังคานะครับตัวนี้นะครับจะมีพัดลมดูดอากาศให้สองชุดนะครับ power plug สำหรับต่อไฟเข้านะครับ ตัว ท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ครับ floor drain ทุกอย่างให้ครบหมดแล้วนะครับอ่านี่ด้านหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ ยาว สามเมตรครับแบ่งเป็นห้องน้ำชายหญิงนะครับอ่าผิวภายนอกเรียบร้อยนะครับภายในครับขอดูฝั่งทางห้องน้ำ ตัวนี้เป็นห้องน้ำชายก่อนนะครับ ห้องน้ำชายนะครับพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ อ่าสุขภัณฑ์นะครับเป็นของคอตโต้อ่างล้างหน้านะครับ กระจกเงาเคาน์เตอร์นะครับสวิตช์ไฟปิดเปิดเป็นของซีเมนต์นะครับหลอดไฟนะครับ นะครับพัดลมดูดอากาศนะครับตู้ควบคุมเป็นของซีเมนต์นะครับ ผนังนี่กันน้ำนะครับกันเชื้อราเรียบร้อยนะครับเพราะเป็นเหล็กซิงค์หมดเลยนะครับโถปัสสาวะชายนะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้นะครับที่ใส่ทิชชู่นะครับพื้นปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับของคอตโต้นะครับระบบท่อน้ำนะครับภายในเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้สำหรับฝักบัวชำระเรียบร้อยนะครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นฝั่งของผู้ชายนะครับขออนุญาตพามาดูฝั่งห้องน้ำหญิงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ที่เห็นครับพัดลมดูดอากาศนะครับ เหมือนกันนะครับกระจกเงาเคาน์เตอร์นะครับ ปลั๊กไฟซีเมนต์นะครับ ระบบท่อน้ำนะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้ฝักบัวชำระ ที่ใส่สบู่นะครับ ผนังกันเชื้อราเหมือนกันนะครับพื้นปูกระเบื้อง แกรนิโต้ของคอตโต้นะครับ ประตูลูกบิดของโค้นะครับเรียบร้อยหมดนะครับตัวนี้นะครับ อ่าครับผมอันนี้คือภายนอกนะครับอันนี้เป็นตู้ห้องน้ำสำเร็จรูปขนาด กว้างหนึ่งเมตรห้าสิบยาวสามเมตรนะครับโครงสร้างเหล็กซิงค์นะครับปลอดสนิมนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อทางฝ่ายขายของเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ แอด แอส ไอ Container Showcase นะครับหรือสามารถชมสินค้าต่างๆตู้ทุกรูปแบบเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ